มาคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นแบรนด์รถที่ผมชอบมาก แล้วก็เป็นรถที่เรียกได้ว่า ติดอันดับโลกตลอดนะครับ คือแบรนด์ Kia เลยนะครับผมซึ่งว่าตอนนี้เนี่ยรถที่เด่นมากๆเลยก็คือตัว ev six เนี่ยนะฮะที่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมด้วย เดี๋ยวไปคุยกันแบบเจาะลึกกันดีกว่าว่าวันนี้ Kia เนี่ยเขามีการเปิดตัวอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมพามาเจอกับเซลล์สุดฮอตนะฮะของค่าย Kia เนี่ยนะครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับคุณหยวนครับผม
พี่ตั้มฮะแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมพุทธิพงศ์เสรีพุทธิพรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายทาง Kia ครับผม
บูธของเรา Kia มีอะไรเด็ดๆมาแนะนำกันบ้าง
ครับ อย่าง อ่าอย่างแรกเลยครับก็ Kia จะเอารถมาโชว์เป็นรถ อี วี ที่เป็นพื้นฐานรถไฟฟ้าทั้งคันนะครับเป็นตัว ev six
ev six อยู่ด้านหลังเราตรงนี้
ด้านหลังใช่ครับผม ใช่ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่างผมเองติดตาม Kia มาตลอดเป็นแฟนรถ Kia อยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้คุณภาพที่ได้มาตรฐานระดับโลกเลย
ครับ ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็ได้รางวัลเข้าไปชิงแบบรางวัล World Car of the Year อยู่ประจำ
ถูกต้องทุกรุ่นของ Kia
ต้องบอกว่าคือสุดยอดรุ่นนี้คือบอกว่าเป็น
ใช่
generation มาใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ดีเด็ดยังไง
การดีไซน์ก่อนเลยครับ
ครับผม
คุณหยวนลองลองสัมผัสจากนี้มาครับอื้อหือสัมผัสจากไฟ
ฮะ โอ้โห
อ่า
นี่ให้ให้เขาให้สัมผัสด้วยนะเขาให้สัมผัสด้วยนะ
ตัดกระจังหน้า สัมผัสต้องสัมผัสครับงานดูสวยเนียน
คือ เนียบเนียบกิฟเลย
เนียน
คือต้องบอกว่าเรื่องของเทรนด์เดี๋ยวนี้เนี่ยคือการแบบทำลายการตกแต่งภายนอกเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับเพชรอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่มันจะแบบเหลี่ยมๆใช่ใช่ครับ
อ่ามันมีเหลี่ยมๆ มันหมายถึงว่าเนี่ยคือการก้าวไปสู่อนาคตแล้ว
ถูกต้องใช่ครับผม
ไฟด้วยผมเห็นไฟแอล
แอล อี ดี
อี ดี เนี่ยก็คือต้องมีเล่นอะต้องไม่ใช่แบบมาเป็นเส้นๆธรรมดา
สวยๆไม่ใช่แล้วนั้นเก่าไปแล้วใช่ครับเป็นลายๆ
ต้องมีลาย ดุดันขึ้นดูแบบว่าไม่ไม่ใช่แค่ลู่ไปรีบๆอย่างเดียวนี่ความแข็งแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ดุดันเลย
ตรงนี้คือตัวกล้อง
เป็นกล้องกล้องรอบคันครับมีกล้องให้รอบคัน
นี่ นั่นหมายความว่าระบบความปลอดภัยในการขับขี่จัดมาให้เต็มแม็กเลย
ใช่ครับกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมแล้วก็ที่สังเกตชัดๆเลยเรื่องสีครับคันนี้เป็นสีพิเศษครับเขาเรียกสีว่าอ่า
ครับผม
Moonscape
เดี๋ยวนะอันนี้คือสีจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไปไปติด
เป็นสีพิเศษ สีจริงครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์ครับ
wrap เริบอะไรไม่ใช่นะ
ครับในสีของจริงเลย
เป็นสีแบบนี้เลยมันยิ่งทำให้ดูสปอร์ตแล้วดูแบบอนาคตอะเนอะ
ใช่ครับ มันดูล้ำสมัย
ดูล้ำสมัยตัวของล้อแม็กซ์อะ
ล้อแม็กเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วครับผมตามแนวรถอ่า อี วี ก็คือแบบเอาทึบๆหน่อย
ทึบๆเหมือนจะต้องปิด
อ่าใช่ใช่ครับผม
ก็คือเรียกว่าโอ้โหขนาดล้อมาสิบเก้านี่ก็เรื่องการเกาะถนนนี่ไม่ต้องห่วงเลย
กำลัง ใช่แล้วมันดูเต็มกับซุ้มล้อก็กระจกข้างสีดำก็ดูสปอร์ตอยู่แล้ว
มันต้องตัดกันอะเนอะ
ต้องตัดกันใช่ครับตัดแบบสลูปด้านบนใหญ่ๆครึ่งหนึ่ง
ต้องตัดกัน นี่สรุปแต่ว่าสรุปเนี่ยมาเป็นแบบครึ่งหนึ่งเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ย
ร้อน <laughs> ครับผม
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับผม
นี่
อ่า
ด้ามจับประตูนะฮะก็มาเป็นแบบจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว
ในใหม่เป็นอย่างนี้หมดแล้ว
กดปั๊บปุ๊บเด้งออกมาเลย
ใช่ครับ
ดึงออกได้
ครับผมคุณเหยื่อลองเชิญเชิญลองเข้าสัมผัส
นี่ เนี่ยเป็นงานด้วย <laughs> จำมาเป็นงานให้ผมเข้าไปนั่งด้วยอ่ะคุณผู้ชมฮะร้อยเดี๋ยวนะ ร้อยเกือบร้อยแปดสิบกว่าเกือบร้อยเก้าสิบนะฮะเข้ามานั่งแล้วฟืดนี่คุณผู้ชมพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบว่ามันมาเป็นแบบก้านแบบนี้เลย
ผม ใช่ครับผม ออกแนวสปอร์ตนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น display ยาวเลยครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมด
ข้างในเขามีแต่งด้วยนะ
มีแต่งครับแล้วก็มีพวกไฟ
มีแอบแบบติดแบบเคปง Kevlar
Ambient Light อะไรอย่างเงี้ยครับ Meridian ใช่ครับ
Meridian เป็นแบบว่าแบรนด์เครื่องเสียง high-end นะ ผมเล่นอยู่
ใช่ครับ
ผมรู้เลยว่า โอ้โห คุณภาพเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลย ใสปิ๊งหวานเจี๊ยบ
ครับผม เกียร์เป็นแบบมือหมุน มี Wireless Charge ด้านบนนะฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลายๆคนคิดว่ารถ อี วี เนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าดูทรงแล้วเหมือนแบบรถแบบเล็กๆ
ครับ ไม่ใช่
จริงๆไม่เล็กเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
การจัดการภายในเนี่ยเขาทำได้อย่างดีมาก
ใช่ครับผม
โอ้โห eco ใหญ่เหมือนกันนะนี่ขนาดเกือบร้อยเก้าสิบนะ
ใหญ่ครับ
เข้ามานั่งยังรู้สึกว่าเออมันใหญ่อะใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับ สบาย
การสั่งการส่วนใหญ่จะอยู่ที่หน้าจอ
หน้าจอครับ Touch Screen ครับผม
เนอะเพราะว่าไม่ค่อยไม่ไม่ได้มาไม่ได้มาวุ่นวายอะไร แต่ว่าเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยเขายังมีมาให้บ้างตรงนี้
มีให้ครบ
แล้วก็เป็นแบบเบาะแบบว่า
เบาะหนัง ใช่ครับผม
ระบายอากาศดีอะนะครับ
ครับ
นั่ง
มีเบาะทำความร้อนความเย็นให้ครบหมดเลย
ผมรู้สึกว่าเบาะไม่อึดอัดนะ เพราะว่าอย่างบางทีเราไปนั่งในรถหลายๆคันเนี่ยรู้สึกว่าเบาะรัดตัวเกินไป
ครับ กระชับกระชับไป
อันนี้กระชับพอดีโหนี่ขนาดสายนักกล้ามนะ
อา ครับ
ใช้ได้เลยเยี่ยมเลยฮะ สวยงามมาก ตะกี้ผมมีโอกาสได้ไปนั่งข้างหลังแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ด้านหลังเองก็ตอนแรกคิดว่าเฮ้ย ดูเหมือนจะไม่น่ากว้างนะ เข้าไปนี่กว้างเหมือนกันนะ
ครับ กว้างครับผม
กว้างเหมือนกัน
อันนี้ผมขึ้นเลยไหม ดีกว่า
เออเอาคุณขึ้นบ้างดีกว่า คุณขึ้นบ้างดิเออคุณขึ้นไปนั่งเล่าให้ผมฟังนิดนึงเออ
อา เมื่อกี้คุณหยวนปรับในสถา อ่าตำแหน่งของคุณหยวน
สุดนะ
อันนี้ผมยังนั่งได้อยู่
เฮ้ยผมปรับตะกี้ผมปรับสุดนะผมบอกเลยผมปรับแบบสุดนะเพราะว่าผมเป็นคนขายาวอะ
ครับ ครับ อย่างผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย ก็ยังนั่งได้อยู่
ตะกี้ผมเข้าไปนั่งก็ยังเหลือๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีช่องแอร์ด้วยด้านหลัง
นี่มีช่องแอร์หลบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
แล้วก็พวก อ่า พวกยู พวกตำแหน่ง charger ต่าง ๆ จะเป็น Type C หมดแล้ว
ยังมีมาให้ด้วย
ใช่ครับผม
คือว่าไม่ได้นึกถึงเนี่ยคนข้างหน้าอย่างเดียว
ข้างหลังก็มีให้
คนข้างหลังก็มีให้ด้วย
ใช่ครับผม
แม่เป็นไง
แล้วก็ที่เก็บของด้านหลังคุณหยวนเขาค่อนข้างใหญ่
ครับ
เก็บของได้เยอะครับ วางกระเป๋าเดินทาง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะสายตีกงตีกอล์ฟว่ากันไป
ได้เลย
พับเบาะได้ไหมพับเบาะ
พับได้ พับเรียบได้เลย
ปั๊บยาวได้เลย
ใช่ครับผม
ว้าวแต่เรื่องการเก็บของนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะสัมภาระสัมภาระเก็บได้สบายมาก
ไม่ต้องห่วงครับ ได้ครับ แล้ว เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่
ชอบตรงนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบรถที่ไฟแบบกระจิตริดอันนี้คือมาเต็มเลยเบรกทีคือ
ยาว ๆเลย สว่าง <chuckles>
เบรกสุขุมวิทนี่คือเห็นไปถึงเอ่ออารีเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> เลยก็ไม่รู้ด้วยนะฮะว่าค่าตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ยังต้องรอรอก่อน
ต้องรอต้องรอต้องรอ
ครับผมใช่ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมาก็มามาชมก่อนว่ารถยนต์แห่งโลกอนาคตเนี่ยมันเป็นประมาณนี้อ่าซึ่งคนไทยไม่ต้องห่วงได้จับต้องอย่างแน่นอนแหละแต่รอกันสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า
ครับผม ใช่ครับ ครับ
เอาเป็นคันที่เราสามารถจับต้องได้
ครับ
ซื้อได้เอาไปใช้งานได้จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าผมเองเนี่ยนะฮะติดใจคันนี้เหมือนกันเพราะว่า
ครับ
สมรรถนะดี
ดีมาก
ดีมากแล้วแรง performance ดีสุดๆที่สำคัญคือนั่งสบายเฉยแล้วก็ให้เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยมาครบครัน
ครับ เต็ม มาเต็ม
เป็นคันไหนไม่ได้ไปดูกันครับ พี่ตามคันที่อยากแนะนำสุดๆเลยคือ
ครับ Kia Carnival เอส เอ็กซ์ แอล
ต้องบอกว่าเป็น เอส เอ็กซ์ แอล เพราะว่าเป็นตัวท็อปเลย
ตัวท็อปสุดใช่ครับผม
Full Option มาเลย
full option ครับ
ใส่มาเลยพี่มีอะไรอยากจะบอกเราจัดมา
อย่างแรกเด็ดๆกับเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องดีเซลตัวนี้ขับสนุกมาก แล้วก็แรงมากจริง
แรง
แล้วก็ช่วงล่างคันนี้นุ่มมาก แล้วก็ออปชั่นเรื่องความปลอดภัยจัดเต็มหนัก
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคำว่านุ่มนี่ไม่ได้หมายถึงว่าย้วยนะ
ไม่ย้วย
นุ่มแต่ทรงตัวนิ่ง
นิ่งใช่
นุ่มแต่นิ่ง ผมบอกได้เลยเพราะว่าผมสัมผัสด้วยตัวเองมาแล้ว
ใช่
นุ่มแต่นิ่งจริงๆ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราอยากจะมีอะไรอยากจะอธิบายแล้วบ้างฮะ
ก็อย่างแรกคือเรื่องของขนาดห้องโดยสารก่อนครับเขาใหญ่
ครับ เปิดมานี่เป็นแบบออโต้เลยป้าม
ใช่ครับ นะฮะมี
ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่ง
ที่ที่นั่ง มีจอทีวี มีซันรูฟให้ครบหมดเลย แล้วก็ที่ลูกค้าชอบคืออย่างแรกเลย คือมันเดินขึ้นง่าย ไม่ต้องปีน
บางทีสูงไป
ใช่
ลำบากต้องเหยียบขั้นสองขั้นอะไรไม่ต้อง อันนี้คือก้าวปุ๊บขึ้นเลย
ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็ตำแหน่งไฮไลท์ก็คือตำแหน่งคนขับ ก็คือคันนี้เหมาะสำหรับเจ้าของขับเอง
ครับ
ก็คือเบาะใหญ่นั่งสบายแล้วก็ตกแต่งสวยสวยงาม
ข้างในทันสมัย สวยเลย
หน้าจอดิจิตอลทั้งแถบเลย
ใหญ่มากโอ้ยมันได้อารมณ์แบบนี้นะ หนังมีทั้งนุ่มแบบ hard แล้วก็ soft ด้วยนะครับเขาบอกว่าเรื่องของการเก็บสัมภาระเวลาเดินทางดีมากเลยเหรอพี่มันมากเลยเหรอ
มีแล้วก็ เก็บของ ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างคันนี้มันนั่งสักแปดคนกำลังโล่งๆสบายๆ เพราะนั้นกระเป๋าอะสองใบใหญ่ๆอะ
โอ้โห
ยังได้เลย ถ้าขยับแถวสามไปหน่อยเนี่ยก็ได้เพิ่มมากกว่านี้อีก
จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะนั่งทั้งเต็มเลยก็ได้
นั่งเต็มก็ได้ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยจริงๆ ขยับเบาะแถวสุดท้ายเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นอีก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ยเยอะใหญ่เหมือนกันนะ
ยายครับ
ใหญ่เลยนะเนี่ยขนของได้สบายเลยนะ
ครับผม
พับเบาะได้ด้วย
พับเบาะได้ ใช่ครับผม
นี่ เรื่องของราคาและโปรโมชั่นบ้างดีกว่า
อย่างตัว Carnival อย่างตัว เอส แอล คันนี้อยู่ที่
ครับ
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ก็มีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปี warranty ตัวรถห้าปีแสนห้าหมื่นกิโล แล้วก็บริการฉุกเฉินอีกห้าปีเลยครับผม
โอ้โห คือเรียกว่าดูแลกันอย่างถึงใจกันไปเลย
ใช่ครับ
ใครสนใจมาได้เลย
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะฮะขอบคุณมากคร
ได้ครับขอบคุณครับผม คัรับผม
บ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะก็ต้องจากคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกบอกคุณผู้ชมว่างานเนี่ยนะครับ Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้าเนี่ยนะฮะเขาจะจัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ง่ายๆ สบายๆ ที่ผมบอกไป เอ ที เค ตรวจมาให้เรียบร้อย หลักฐานวัคซีน สอง เข็มขึ้นไป ค่าผ่านเข้ามาชมเนี่ยนะฮะบัตร หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้คือแบบสุดยอดจริงๆนะฮะมีรถมาเยอะมากๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ดีๆ เยอะจริง ๆ เลยครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นนะฮะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยนะครับ Auto Update by Grand Prix Online ของเราด้วยนะฮะโดยพิธีกรอย่างผมนะฮะแบบกังนัมสไตล์ฝากคุณผู้ชมตรงนี้ด้วย เรื่องของยานยนต์นะครับว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ของแต่งเจ๋งๆ หรือมีพริตตี้โมเดลสวยๆ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอดอย่างแน่นอน วันนี้เวลาหมดลงแล้วหยุดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ